ตอนนี้เนี่ยผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่น สิบ ปีก็เพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ทางการจีนก็มีการสั่งลดอัตราส่วนการทำการสำรองเงินสกุลต่างชาติของธนาคารพาณิชย์เนี่ยจากเดิมนะครับอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเฟดจะมีการประชุมกัน น่าจะเป็นเวของการคงอัตราดอกเบี้ย แล้วก็มองนะฮะว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Treasury Talk นะครับ วันนี้ผมบอสธราวิทย์ประโยชน์ไพบูลย์ วันนี้นะครับ เดี๋ยวบอสจะมาเล่าประเด็นสำคัญสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเศรษฐกิจทั่วโลกของเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ เดี๋ยวบอสขออนุญาตเริ่มจากประเด็นแรกของฝั่งญี่ปุ่นก่อนเลยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าญี่ปุ่นนะครับดำเนินนโยบายดอกเบี้ยแบบติดลบ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยประสบปัญหาตัวเงินเฟ้อนะครับ แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ล่าสุดนะครับทางคาซุโอะอุเอดะผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับให้การสัมภาษณ์ว่า บี โอ เจ อาจจะยุตินโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบแล้วถ้าหากเงินเฟ้อเนี่ยถึงระดับเกณฑ์ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการพูดแบบนี้นะครับหรือว่าท่าทางแบบนี้นะครับก็ส่งสัญญาณไกลๆว่าอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในอนาคต ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทาง บี โอ เจ ก็มีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับอัตราดอกเบี้ยธนบัตรระยะยาว สิบ ปีเนี่ยไว้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลังจากมีข่าวนี้ออกมานะครับก็ทำให้เงินเยนเนี่ยแข็งค่าใกล้ระดับสูงสุดในหนึ่งรอบสัปดาห์เลย ตอนนี้เนี่ยผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่น สิบ ปีเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เก็งกันนะครับว่า บี โอ เจ เนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางฝั่งญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นเสียงที่ฮือฮามากพอสมควรนะครับ กลับมาของทางฝั่งประเทศจีนนะครับ ตอนนี้ค่าเงินหยวนเนี่ยก็ถือว่าอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐล่าสุดนะครับเงินหยวนดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ราวประมาณ เจ็ดจุดสอง นิดๆก็ถือว่าต่ำมากๆในรอบ สิบ ปีเลย ตอนนี้เนี่ยทางการจีนก็มีการสั่งลดอัตราส่วนการทำการสำรองเงินสกุลต่างชาติของธนาคารพาณิชย์เนี่ยจากเดิมนะครับอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเศรษฐกิจจีนตอนนี้ก็คาดการณ์กันนะครับว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีการขยายตัวที่ต่ำกว่าตัวเลขที่ประเมินไว้ทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับ ส่วนสาเหตุเนี่ยก็คืออย่างแรกตัววิกฤตของอสังหาริมทรัพย์ เมื่อคราวก่อนที่บอยเคยเล่าให้ฟังตัว Country Garden ไปนะครับ ไอตัวอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็น driver factor หลักที่ไป drive เศรษฐกิจของฝั่งจีน แต่ตอนนี้กลับมีปัญหานั้นก็ทำให้ตัวเศรษฐกิจจีนนะครับมีปัญหาพอสมควร อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คือภาระหนี้ของฝั่งรัฐบาลที่มีการกู้ไปอ่าไปลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตามองว่า ปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจจีนจะเดินยังไงต่อ ทางฝั่งรอยเตอร์เองนะครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจจีนปีนี้เนี่ยน่าจะโตอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์เลยนะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันเนี่ยปีหน้าเองเศรษฐกิจจีนก็น่าจะโตประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะชะลอเหลืออยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับกลับมาทางพี่ใหญ่เราทางฝั่งสหรัฐนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีตัวเลขสำคัญตัวหนึ่งที่มีการประกาศออกมานั่นก็คือตัวเลขเงินเฟ้อนะครับรอบนี้เนี่ยเงินเฟ้อนะครับอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงกว่าตัวเลขคาดการไว้ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อหรือว่าดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐานที่ยังไม่รวมหมวดอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ขยายตัวต่ำสุดในรอบเกือบสองปีนะครับปัจจัยนี้เองเนี่ยอาจจะต้องเล่าต่อว่าเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ยเฟดจะมีการประชุมกันซึ่งโดยส่วนตัวทางที่บอสมองนะฮะบอสก็มองว่าเฟดที่จะประชุมในสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเป็นเวของการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งก็ถือว่าสอดคล้องกับที่ตลาดเขามองไว้ แต่เราก็มองนะฮะว่าเฟดเนี่ยก็น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆเนี่ยน่าจะเริ่มที่กลางปีหน้าเป็นต้นไป นะครับจริงๆอยากจะลงลึกอีกนิดนึงสำหรับตัวเลขเงินเฟ้อนะครับตัวเลขเงินเฟ้อที่รอบนี้ออกมาเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือตัวเลขเงินเฟ้อ year on year นะครับคือภาพปีนี้เทียบกับเวลาช่วงนี้ในปีก่อนถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับราคาน้ำมันช่วงนี้ในปีก่อนเนี่ยก็คือเป็นเทรนขาลงเราอาจจะสื่อความได้นิดนึงว่าตัวเลขเงินเฟ้อรอบนี้ครับมันอาจจะเกิดจากที่ฐานที่มันต่ำเพราะว่าราคาน้ำมันปีนี้ ปีก่อนในช่วงเวลานี้เนี่ยมันเริ่มปรับตัวลดลง นะครับนั่นก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะ support ว่าการประชุมเฟดในครั้งนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญคือราคาน้ำราคาน้ำมันดิบในช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่าเป็นขาขึ้นแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเบรกที่เก้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลไปยังไงเราต้องจับตามองฮะว่าปัจจัยน้ำมันเนี่ยจะไปกดดันเฟดมากน้อยแค่ไหนสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งถัดไปคือช่วง November กลับมาสุดท้ายนะครับทางฝั่งของฝั่งยูโรโซนล่าสุดเนี่ยทาง อี ซี บี ก็มีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีก ยี่สิบห้า basis point จนตอนนี้นะครับตัว deposit rate เนี่ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาก็ขึ้นเพื่อที่มาไฟท์กับตัว inflation ที่เขาตั้ง benchmark ไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเศรษฐกิจของฝั่งยุโรปเองเนี่ยก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจของฝั่งยูโรโซนเนี่ยมองว่าจะขยายตัว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แล้วก็ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าแต่ว่าตัวเลขที่กล่าวไปเนี่ยถือว่าถูกลดลงจากเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาที่เขาคาดการณ์ไว้ว่าปีนี้เนี่ยจะโตประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะโตราวๆประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และนี่นะครับก็คือความเคลื่อนไหวของตลาดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่บอสเอานำมาฝากคุณผู้ฟังในครั้งนี้เดี๋ยวบอสจะสรุปประเด็นสำคัญอีกครั้งหนึ่งประเด็นแรกนะครับก็คือฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วนะครับว่าอาจจะเตรียมยุตินโยบายดอกเบี้ยติดลบพร้อมทั้งฝั่งจีนเองเนี่ยเศรษฐกิจตอนนี้ก็ดูไม่ค่อยดีพร้อมกับเงินหยวนเองที่อ่อนค่าลงเรื่อยๆเมื่อเทียบกับตัวดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ทางเฟดเองที่มีการประชุมสัปดาห์หน้าเนี่ยทางเราก็เริ่มมองว่าน่าจะเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยซะมากกว่านะครับและล่าสุดทางฝั่ง อี ซี บี เองก็มีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีก ยี่สิบห้า basis point นะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามกระแสข่าวและอัปเดตทางด้านเศรษฐกิจได้ในรายการ The Treasury Talk นะครับสำหรับวันนี้บอสขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ